แนะนำตัวก่อนนะครับว่า
สวัสดีค่ะ
ว่าท่านอ่าวัตถุประสงค์รับรางวัลครั้งนี้เป็นอ่ามีความภาคภูมิใจอย่างไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กัญชนิสานครศรีนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่ทางบริษัทได้รับเลือกให้เป็นบุคบุคลากรดีเด่นนะคะ ทางด้านวัสดุก่อสร้างนะคะ คือบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลของเราเนี่ย ปีนี้ก็ย่างเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบหก แล้วนะคะ ก็อยู่คู่กับเมืองไทยมา ห้าสิบหก ปีแล้วนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของบริษัทคนไทยแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็เรามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ เพราะว่าเราเนี่ยช่วยวางโครงสร้างพื้นฐานสายไฟทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานของทางภาคการไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาค แล้วก็การไฟฟ้านครหลวงนะคะ หรือพวกสาธารณูปโภคต่างๆ เช่นพวกทางรถไฟ บี ที เอส หรือว่า เอ็ม อาร์ ที หรือว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยพวกนี้เนี่ยทางบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลก็ได้ร่วมสนับสนุนใช้ใช้สายไฟของทางเราในการวางโครงสร้างพื้นฐานของเมืองไทยนะคะ แล้วก็ในต่อไปเนี่ยนะคะ เดี๋ยวทางกรุงเทพมหานครจะมีการนำสายไฟฟ้าจากบนดินนะคะ ลงใต้ดินเพื่อปรับภูมิทัศน์นะคะ ตรงนี้เนี่ยบางกอกเคเบิลก็เป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมปรับภูมิทัศน์ให้กับกรุงเทพมหานคร และเราก็จะไปปรับภูมิทัศน์หลายๆจังหวัดในของประเทศไทยด้วยนะคะ เราเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เมืองไทยของเรากลายเป็นเมืองไทย สี่จุดศูนย์ ค่ะ
ครับในเพื่อนบ้านต่างนะครับเพื่อนบ้านไหนอย่างเวียดนามอย่างลาวอย่างนี้ก็มีความวัตถุประสงค์ในการอ่าอ่าแนวโน้มที่จะให้ทางเราไป contact ยังไงครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มี partner กับทางพม่าแล้วนะคะ
อือฮึอือฮึอือฮึ
เราเข้าไปพม่าประมาณ สอง ปีแล้วนะคะ ตอนนี้พม่าก็เริ่มโครงการต่างๆในการพัฒนาประเทศของเขาด้วยเช่นกันนะคะ เราก็ได้มีส่วนร่วมในการไปประมูลงานที่พม่าด้วยนะคะ ส่วนที่เขมรเนี่ยเราก็มี partner เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังทางเขมรเนี่ยเวลาที่เขาจะมีการปรับปรุงสายไฟเนี่ยก็บางกอกเคเบิลก็เข้าไปร่วมในประเทศเขมรเรียบร้อยแล้ว ส่วนลาวเนี่ยก็มีเข้าไปใช้ที่ตามชายแดนบ้างเล็กน้อยนะคะ ที่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีการสายส่งจากสายส่ง เพราะนั้นเนี่ยก็จะบางกอกเคเบิลก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะทำสายส่งตรงนี้เชื่อมไฟของไทยกับทางลาวด้วยเช่นกันค่ะ
ครับก็ได้รับผลตอบรับอย่างดีนะ ครับผมในโอกาสที่อ่าแนวโน้มที่จะอนาคตต่อไปที่จะสู่สากลในภาคเอเชียนะครับซึ่งวันนี้ผมอยู่กับทางอ่าผู้บริหารนะครับอ่าดีเด่นที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับสุดท้ายจะบอกประชาชนได้ยังไงครับว่า contact ตัวนี้เราติดต่อทางช่องทางยังไงถึงสะดวกในบริษัทของเราครับ
บริษัทของเรานะคะก็ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทก็ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกเคเบิล ดอท คอม นะคะ ก็ยินดีนะคะที่จะร่วมสร้างสรรค์เมืองไทยของเราให้มีทัศนียภาพที่สวยงามมากขึ้นนะคะ ใช้ไฟฟ้าปลอดภัยใช้สายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับนะฮะก็ bye bye ก่อนนะครับ